จุดสำคัญที่สุด แห่งสัจธรรมพระพุทธเจ้า ผู้ที่ปฏิบัติ จิต โดยเฉพาะอ่านเวทนาเป็น แล้วก็ทำเวทนาหรือความรู้สึกให้หมดสุขหมดทุกข์ เวทนามีสาม เวทนาร้อยแปดนั่นแหละแต่เวทนาหลัก หนึ่งสุข สองทุกข์สาม ไม่สุขไม่ทุกข์ ไม่สุขไม่ทุกข์แบ่งเป็นสอง หนึ่งเป็นของโลกีเขาก็ทำได้ แต่มันยังมีจาทิฏฐิต้องสัมมาทิฏฐินะไม่สุขไม่ทุกข์ เพราะฉะนั้นผู้ที่สามารถ เข้าใจได้อย่างที่อาตมาอธิบายมาแล้วว่าสุขทุกข์นี่เป็นจอมมายา มันไปรวบเอาสองมาเป็นหนึ่ง รวบเอาสองมาเป็นหนึ่งมันหลอกและหลอกหน้าเดียว คือหลอกหน้าสุข โดยหน้าหลังเนี่ยมันทุกข์เนี่ยมันไม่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  ไม่บอกหรือไม่รู้เขาไม่รู้ เขาก็เลยยังมีสองสุขทุกข์ สลับสับปนอยู่ใน ชีวิตอยู่ในวัฏสงสาร ไม่หมดไปได้ เพราะถ้าจะดับต้องดับทั้ง สอง ทั้งสุขทั้งทุกข์ดับไปหมด เหลือ ศูนย์ เพราะผู้ที่ดับ เวทนา สุขทุกข์ได้หมดแล้วเป็นศูนย์แล้ว ตัวเหตุแห่งความสุขทุกข์เพราะกิเลส เพราะกิเลสหมดแล้วเป็นศูนย์จริงๆแล้วคุณก็กลับมาอาศัยชีวะเป็นหนึ่ง ฟังให้ดีนะมากลับอาศัยชีวะ มากลับอาศัยจิตนิยามเฉพาะ จิตนิยามที่มีพลังงาน อธิปไตยอันวิเศษ อำนาจอยู่เหนือ อุตระ อยู่เหนือ อาศัยอยู่กับความเป็นชีวะ เท่านั้นเอง ไม่ได้สั่งสมให้ เจตสิกต่างๆสั่งสมเป็นนิสัยสั่งสมเป็นวิสัย สั่งสมเป็นอนุสัย ไม่ อาศัยเท่านั้น เพื่อทำงานหรือ เพื่อยัง ยังชีพไปเฉยๆ เช่นพระอรหันต์ที่จบกิจและ บรรลุอรหัตผลแล้ว ก็ทำงานไปไม่ต่อภพภูมิเป็นโพธิสัตว์ ก็ตายด้วยปรินิพพานเป็นปริโยสารตายไปด้วยนิพพานสาม ก็สูญเป็นดินน้ำไฟลมแยกธาตุไปหมดเลย นั่นสำหรับพระอรหันต์ที่ไม่ต่อภพภูมิจริงๆเลย ส่วนพระอรหันต์ที่ต่อภพภูมิเป็นโพธิสัตว์ขึ้นไปอีก ทำความรู้เพิ่มขึ้นไปอีก นี่คือสัจธรรมสิ่งที่ยิ่งใหญ่ ที่นี้สุขทุกข์ในผู้ที่ บรรลุตรงนี้ได้แล้ว จิตวิญญาณมันจะรู้จักหมดเลยเป็นอนัตตามันจะรู้จักความไม่ใช่ตัวตน ไม่เที่ยงเป็นไตรลักษณ์ อยู่ที่จิตเรา จะมีเจตนา ยึด หรือไม่ยึดไว้ ถ้ายึดไว้เนี่ยศัพท์เขาเรียกว่าสมาทาน สมะบวกอาทานอาทานแปลว่าช่วยไว้ยึดไว้ ส่วนผู้ที่ยังอวิชชาจะยึดอย่างอุปาทานนะไม่รู้เรื่องไม่รู้ความเป็นจริงยังไม่บรรลุเพราะฉะนั้นผู้บรรลุแล้วเนี่ยจะยึดอย่างสมาทาน อาศัยอย่างมีปัญญาสงบแล้วตัดแล้วสมะแล้ว นะมีปัญญา ชัดเจน นะ